ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองเก่าคลองคอย ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดิมเป็นพื้นที่สัมปทานนากุ้ง ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ผืนนี้ ฟื้นคืนชีวิตอีกครั้ง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินปราณบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยทรงห่วงสถานการณ์ป่าชายเลนปราณบุรีถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง และทรงตระหนักถึงความสำคัญของป่าชายเลนที่มีคุณค่าและมีประโยชน์มากมายต่อสิ่งมีชีวิต กรมป่าไม้ได้สนองพระราชดำริในการฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนปราณบุรี โดยยกเลิกสัมปทานการทำนากุ้ง นอกจากนี้ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และชาวปากน้ำปราณได้ร่วมใจกันอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนด้วยการปลูกป่าเพิ่มเติม พร้อมน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปลูกป่าแล้วต้องให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ด้วย มาดำเนินงานและพัฒนาเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้รับพระราชทานชื่อว่าสิรินาถราชินี ภายในศูนย์มีต้นโกงกางใบใหญ่ทรงปลูก ส่วนจัดแสดงนิทรรศการต่างๆ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ รวมถึงหอชักคราม ที่สามารถมองเห็นผืนป่าปลูกได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปัจจุบันศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนที่พลิกฟื้นจากนากุ้งร้าง ทั้งด้านองค์ความรู้ ชุมชนสังคม และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แก่ผู้ที่สนใจ
ปัจจุบันนี้เราสามารถดำเนินการโครงการนี้ไปได้อย่างดีนะครับ เเราได้รับพระราชกระแสนะฮะ รับสั่งจากพระเจ้าอยู่หัวว่าในการปลูกป่าเนี่ยประชาชนจะต้องได้ประโยชน์ด้วย ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผืนป่าผืนนี้นะครับศูนย์ศรีนาถราชินีที่เราได้ เพียรทำกันมาหลายปีเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นแหล่งความรู้นะครับเป็นแหล่งที่สร้างองค์ความรู้ในการ ปลูกป่าชายเลนมากมายนะครับ
ศูนย์แห่งนี้เป็นต้นแบบของการฟื้นฟูและพัฒนาป่าชายเลนที่ยั่งยืนให้แก่ชุมชนต่างๆแล้ว ยังเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริง
อันดับแรกเนี่ยเด็กก็คือจะมีความภูมิใจว่าโอ้อันนี้ก็คือเป็น เป็นเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เป็นห้องเรียนที่แบบค่อนข้างกว้างแล้วมีสิ่งที่ให้เขาศึกษาเยอะมากๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เขาจะได้ศึกษาเนี่ยเขาจะได้ปฏิบัติจริงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเกิดความว่า คือความภาคภูมิใจในตัวเขาแล้วก็อยากที่จะถ่ายทอดในสิ่งที่เขารู้
ให้เราเนี่ยรู้จักใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินคู่กับป่าชายเลนได้อย่าง ไม่ต้องไปเบียดเบียนธรรมชาติมากเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยค่ะ
นอกจากจะได้ผืนป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์กลับคืนมา ทรัพยากรสัตว์น้ำที่เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง และอาชีพที่มั่นคงแล้ว ชาวปากน้ำปราณยังตระหนักถึงความสำคัญของป่าชายเลน และได้ช่วยกันปลูกจิตสำนึกให้แก่คนรุ่นต่อๆไป
ผมก็เป็นประธานกลุ่มแล้วก็จัด อบรมเยาวชนไว้อีกรุ่นหนึ่งเพื่อสืบสานให้เขารู้จักรักสิ่งแวดล้อมธรรมชาติรักบ้านเกิด ให้หวงแหนในทรัพยากรให้มีใช้อย่างยั่งยืนครับ